สวัสดีสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมและตอนนี้คุณผู้ชมเราอยู่กับผมฟุกฟิกนั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Ray City นะคุณผู้ชมนะฮะก็วันนี้นะครับผมจะมาบอกคุณผู้ชมนะฮะเผื่อบางคนเนี่ยยังไม่รู้นะฮะว่ามันมีเอ่อชั่วโมงที่เรียกว่า bonus time นะคุณผู้ชมนะฮะมันจะบวกโบนัสเนี่ยเยอะมากๆเลยเห็นนะบวกเท่าไหร่นะสามพันเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะลองรับ quest ตรงนี้ให้ดูนะคุณผู้ชมนะฮะว่ามันได้เยอะแค่ไหน นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับผม แล้วมันจะผมคือผมจะมาเอาของบวกเว้ยผมก็เลยมามาตรงนี้นะคุณผู้ชมนะฮะ รอรอ เอ็น พี ซี แป๊บนึงนี่นะครับเอาเลยจัดไปเลยนะ นะครับ คลิปนี้จะสังเกตว่าผมเคยทำไปแล้วเว้ยคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้ผมจะมาให้ดูเวลนะว่ามันเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนะครับบอกว่าไอ้ตรงจุดนี้นะคุณผู้ชมนะครับใครที่แบบว่าแม่งใครที่แบบมาใหม่อ่ะเออนะฮะผมรีบมาทำเลยนะคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมดีกว่าแบบว่าเราไปทำภารกิจแบบตามเมืองหรือว่าแบบอะไรอย่างนี้อีกนะแต่ถ้าแบบอยากได้แบบของเสริมแบบได้สปริงได้อะไรเงี้ยนะคุณผู้ชมนะครับเราก็ต้องไปทำภารกิจเนาะที่เป็นปาร์ตี้นะฮะ อันนี้ก็แบบเก็บคนเดียวเพลินๆไปนะคุณผู้ชมนะครับเวลรถเวลคนมันสูงดีนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะ ตัดไปถึงตอนที่ใกล้จะถึงเส้นชัยเลยนะคุณผู้ชมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเอ่อมันมันได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะคุณผู้ชมไอ้คูณ สามพันเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมเวลรถของผมนะเวลตันแล้วนะคุณผู้ชมนะครับจากตอนแรกอะเวลเวลรถผมประมาณเก้าสิบเองนะคุณผู้ชมนะครับผมวิ่งประมาณ สองสาม รอบเองคุณผู้ชมตอนนี้ก็เวลคนสามสิบสี่แล้วตอนแรกยี่สิบสองนะคุณผู้ชมอันนี้ผมวิ่งแค่สามรอบเองนะสำหรับวันเนี้ย นะฮะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูเลยว่ามันเยอะแค่ไหนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวรอดูเลยนะคุณผู้ชมนะครับ อี เอ็กซ์ พี จึ๊บอ่าอย่าเลย ดูดิเดี๋ยวรอดูนะ ปึ๊บเขาให้เนี่ยเห็นนะโอ้โหกี่ล้านนะคุณผู้ชม นะครับเมื่อกี้เวลเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ว่าผมได้มาเยอะมาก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 เลยนะคุณผู้ชมนะครับ เยอะจริงนะเนี่ย ยังไงถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมคนไหนอยากแบบเวลเร็วๆนะครับผมก็ลองมาทำดูได้นะคุณผู้ชมนะครับสำหรับตรงจุดๆนี้นะคุณผู้ชม โอเคครับผมนะฮะวันนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ